ธรรมะสวัสดีนะครับนักเรียน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับ ในชั่วโมงสุขศึกษานะครับ วันนี้เราก็มีเรื่องที่จะให้นักเรียนได้ อ้าวคิดและนำไปปฏิบัตินะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วนักเรียนได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับ สมอง หัวใจ ตับ ไต ลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็ก และกระเพาะอาหารนะครับ ทั้งหมดเจ็ดอย่างที่นักเรียนเรียนไป นักเรียนสามารถที่จะรู้จุดรู้ตำแหน่งและก็รู้ ลักษณะนะครับ วันนี้เราก็จะ มาเรียนในเรื่อง การดูแลรักษา อวัยวะ ภายในร่างกายของเรานะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็ได้ ความรู้จากคลิปแล้วก็นำไปตอบคำถามตอนท้ายนะครับ ครับ เดี๋ยวดูคลิปกันเลยนะครับ
จะ สอนวิธีการดูแลรักษาอวัยวะภายในร่างกายของเรานะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ วิธีการดูแลรักษาสมองนะคะ สมองเราต้องมีวิธีการดูแลรักษานะคะ หนึ่งก็คือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ สัปดาห์ละสามครั้งนะคะ สอง กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ อาหารที่มีประโยชน์เด็กๆคิดว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง คือเนื้อหมู เนื้อสัตว์นะคะ ข้าวคาร์โบไฮเดรตนะคะ เอ่อ ผักผลไม้นะคะ อาหารที่มีประโยชน์สำหรับเรานะคะ สาม นะคะ นอนพักผ่อนให้เพียงพอ อย่างน้อย ต้องได้แปดชั่วโมงนะคะ สี่ ไม่ดื่มสุราและไม่สูบบุหรี่นะคะ ห้า ระมัดระวังไม่ให้ของแข็งมากระทบ ศีรษะหรือกระแทกศีรษะของเรานั่นเองนะคะ วิธีต่อไปนะคะ เป็นวิธี ดูแลรักษาหัวใจนะคะ หนึ่ง เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ไม่ควรรับประทานอาหารที่มีไขมันหรือคอเลสเตอรอลสูงนะคะ สอง ออกกำลังกายให้เหมาะสมวัยนะคะ สาม พักผ่อนให้เพียงพอ สี่ ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสนะคะ วิธีการดูแล วิธีดูแลรักษาตับนะคะ หนึ่ง ไม่ดื่มสุรา ไม่ดื่มเบียร์นะคะ สอง ไม่ควรรับประทานยาเกินความจำเป็นนะคะ สาม ไม่สัมสอนทางเพศ สี่ ไม่รับประทานอาหารดิบ ห้า รับประทานอาหารที่สะอาด หก นอนหลับพักผ่อน และ เจ็ด นะคะ ออกกำลังกายนะคะ วิธีดูแลรักษาไตนะคะ หนึ่ง ดื่มน้ำสะอาด สอง ไม่กินอาหารรสจัดเกินไป สาม ไม่ควรดื่มสุรา ชา และกาแฟนะคะ สี่ รับประทานผักผลไม้ ห้า หลีกเลี่ยงการทานยาที่เป็นพิษต่อไต อย่างเช่น ยาซัลฟานะคะ หก ไม่กลั้นปัสสาวะ และ เจ็ด นะคะ ออกกำลังกายทุกวันนะคะ
อ้าวนักเรียน ไหนลองมาดูที่ว่า เราจะมีความรู้ได้แค่ไหนไหนลองนิ้วชี้หนึ่งนิ้วอ่าเราบอกชี้ที่สมอง จำจำจำไหนพูดดิจำจำจำไหนฮะ ครับสมองเราจะได้จำแล้วพอจำเสร็จแล้วให้นักเรียน ตอบ คำถาม นะครับด้านท้าย ในเรื่องวิธีการดูแลอวัยวะภายในร่างกายว่ามีอะไรบ้าง เอาให้นักเรียนตอบอย่างสั้นๆนะครับแล้วก็สื่อความหมาย เหมือนเดิมนะครับ สื่อความหมายส่งมาที่ครูนะครับเดี๋ยวครูก็จะตรวจให้คะแนนไม่ต้องตกใจนะครับอย่าไปเครียดเหลืออีกไม่กี่ ชั่วโมง เราก็ได้สอบแล้วไม่เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงเราจะได้สอบแล้วขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะครับจะผิดจะถูกก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของนักเรียนนะครับหวังว่า ชั่วโมงนี้นักเรียนก็ได้ความรู้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับของนักเรียนเอง นะครับว่านักเรียนมีวิธีการดูแล อวัยวะในร่างกายของนักเรียนอย่างไรนะครับก็ขออวยพรให้นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยจากโควิดนะครับหวังว่าเทอมสองเราก็จะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้คุณครูขอจบการ บรรยายในเรื่องของการดูแล อวัยวะภายในนะครับสวัสดีครับ